อันนี้คือขั้นตอนการโกนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
อันนี้โกนโกเมน สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมพี่เพชรนะครับ พอดีว่า ไปเจอคลิปเก่านะฮะ สมัยเมื่อตอนที่ทำโรงงานเจียรไนพลอย กับทีมงานนะฮะ ซึ่งตอนนั้นก็ ทำเกี่ยวกับการรับเจียรไนพลอย แก้เหลี่ยมพลอยแล้วก็ซ้ำเงานะฮะ รวมถึงการ ขายพลอยก้อน อันนี้เป็นคลิปเมื่อประมาณปี 2558 นะครับ หรืออยู่ในระยะนั้นนะฮะประมาณนั้น แต่จริงๆแล้วผมก็ได้ทำเกี่ยวกับด้านอัญมณีมาก็หลายสิบปีนะครับ แต่ในยุคนั้นมันไม่ค่อยจะมีเรื่องเกี่ยวกับ เทคโนโลยีในเรื่องของการถ่ายภาพเท่าไหร่ ส่วนที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะฮะ เป็นการ เริ่มตั้งแต่การโกลนพลอยนะฮะ เจียรไนพลอยนะฮะ และช่างที่เห็นอยู่ต่อหน้านี้ก็คือ ช่างใหญ่นะครับ ช่างใหญ่เนี่ยเขาก็เป็นช่างที่มีฝีมือ มากนะครับสำหรับผมนะ ผมก็ถือว่าเขาเป็นระดับ อาจารย์นะครับ เขามีความชำนาญในการเจียรไนพลอยมา น่าจะร่วม 40 ปีอะครับ แต่กับใครผมก็ไม่ทราบนะว่าเขาจะเก่งไหมแต่สำหรับผมผมมองว่า งานเขาเนี่ยฝีมือเขาเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้านะครับ จริงๆเขาก็ทำอยู่ตั้งแต่สมัยอยู่ตราดนะฮะแล้วก็มาอยู่จันทบุรีแล้วก็ มาทำอยู่ที่ระยอง แล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็คุณประพันธ์บุญมีนะฮะเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตของสมาคมนะฮะ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านประพันธ์พลอยแท้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเกริ่นถึงเรื่องว่าในการทำเกี่ยวกับอัญมณีนะฮะ ผมยอมรับว่าการทำอะไรที่ใจรักนะฮะ หรือความชอบเป็นที่ตั้งเนี่ยมันก็จะมีความสุขกับ สิ่งนั้นที่เราได้ทำลงไป แล้วก็มันจะออกมาดีนะครับ ก็เหมือนในหลักพุทธศาสนาที่ท่านจะกล่าวว่าอิทธิบาท4นะฮะซึ่งเป็นหัวใจของความสำเร็จ ก็คือจะมีฉันทะนะฮะคือความพอใจในสิ่งนั้นก่อน แล้วก็ข้อที่2ก็เป็นวิริยะนะฮะก็คือความเพียร ข้อที่3เป็นจิตตะก็คือมีใจจดจ่อกับสิ่งนั้นนะฮะแล้วข้อที่4คือวิมังสาแปลว่าการพิจารณาหาเหตุผลในการทำสิ่งนั้นให้ดีขึ้นไป เพราะถ้าเราทำอะไรด้วยที่เราไม่ชอบตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะออกมาไม่ดีครับ อย่างผมแล้วก็ทีมงานเนี่ย ยอมรับนะครับว่าการได้คลุกคลีอยู่กับเกี่ยวกับอัญมณีเนี่ยนะฮะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่มีค่าในสายตาคนอื่น บางครั้งบางคนอาจจะมองเป็นหินเป็นกรวดหรือเป็นพลอยนะฮะแต่สำหรับ ผมและก็ได้ทีมงานเนี่ยมันทำด้วยใจรักจริงๆนะฮะ คือตอนที่ทำเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังครับว่าจะต้องประสบความสำเร็จหรือจะต้องขายดีหรือจะต้องร่ำรวยอะไร นะฮะเพราะว่าบางครั้งการที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารักเนี่ย มันก็มีความสุขอย่างที่ผมเรียนไปนะฮะ ส่วนผลตอบแทนจะมายังไงนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เพราะการทำธุรกิจหรือการทำ อะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราต้องมีเวลาให้เขานะฮะ เมื่อมีเวลาแน่นอนคุณก็ต้องพร้อม พร้อมในที่นี้หมายความว่าจะพร้อมในด้านของการเงินก็ดี เวลาก็ตามนะฮะ ของสองอย่างนี้มันจะต้องควบคู่กันไป แต่ในปัจจุบันนี้ก็ได้ หยุดในเรื่องของการเจียรไนพลอยนะครับก็จะมีแต่เรื่องของอัญมณีนะฮะเป็นเรื่องของพลอยก้อนพลอยที่สำเร็จแล้ว แล้วก็ การผลิตตัวเรือนนะฮะ จะเป็นทองเป็นทองขาวแล้วก็เป็นจิวเวลรี่จนถึงขึ้นเขาเรียกว่าเข้าสู่ ขึ้นตู้โชว์จิวเวลรี่ได้เลยนะฮะ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยก็จะทำตั้งแต่กระบวนการแรกๆเลยนะฮะ ศัพท์ก็เรียกว่าต้นน้ำนะฮะ ยันถึง ขึ้นสู่ตู้จิวเวลรี่โชว์ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะฮะไว้ถ้าไปค้นเจอคลิปเก่าๆเดี๋ยวก็จะ เอามาบรรยายให้เพื่อนๆฟังนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและก็ให้กำลังใจกันเสมอมา ครับผมขอบคุณมากครับ